สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ เรียกว่าดอกไม้จีนนะคะ ตัวนี้ บางคนก็บอกว่าดอกแบบนี้นะคะ ที่แห้งเลยเนี่ย เอาไปตากแห้งแล้วก็มาต้มจืดได้นะคะ แต่ทางนี้ยังไม่เคยลองเนาะ นี่เอาเก็บไว้แต่ชื่นชมว่า สีเขาสวยสดนะคะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ว่ารับไปแล้วแล้วก็อยากจะรู้ว่านอกจากการขยายตัวแบบธรรมชาติของเขาก็คือขยาย เง่าขยาย รากของเขาต้นของเขาโดยใต้ดินแล้วนะคะ ยังมีวิธีการ ขยายพันธุ์แบบไหนอีกนะคะ ของดอกไม้จีนนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราพามาดูนะคะ นี่นะคะ ลักษณะข้อใบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาแทงช่อออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบ นี่แบบนี้นะคะ ข้อข้อดอกเขาเรียกขออภัย ข้อดอกอย่างนี้นะคะเขาจะมีแบบหน่อของเขานะคะ ออกมานะคะ นี่แบบนี้ หน่อตัวนี้นะคะ สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้นะคะ แต่ต้องรอให้ดอกเขาเนี่ยบานหมดก่อนนะคะ ถ้าดอกบานหมดแล้ว นี่เหมือนต้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะ บานยังไม่หมด นี่ยังเหลืออีกหนึ่งสองสาม โอ้เหลือเยอะนะคะ นี่เนี่ยค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นต้นแบบนี้นะคะรอให้เขาบานหมดจน จนหมดรวยหมดแล้วค่ะ เราค่อยมาตัดตรงนี้นะคะ ตัดแล้วก็เอาไปชำได้เลยค่ะ เนี่ย ก้านนี้จะได้สองต้นนะหนึ่งต้นอย่างนี้นะคะสองต้นนะคะ ทางนี้ก็ไม่มีแล้ว นี่นะคะ นอกจากเขาจะแตกตัวออกสองข้างแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้อีกนะคะ นี่ดูออกมาเยอะเลยค่ะ นี่ แนะนำสำหรับลูกค้าที่รับไปนะคะ เน้นการปลูกเป็นกอแบบนี้นะคะ นี่สวยงามมากเลย เป็นกอดอกก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่สีสันสดใสค่ะ นี่ดอกไม้จีนนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ